Tester ของเราไปไกลมากนะคะ ท่านผู้ชม มานะ นี่เป้าหมายอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ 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 นี่แกว่งไปเลยรูโบเลยจ้า นี่นะคะ คุณลูกค้าความแรงค่ะ ทะลุไปเลยจ้าฝั่งนี้ ทะลุอีกฝั่งไปเลยนะจ้านี่จ้า ร้านยุพินพรกลับมาแล้วอีกครั้งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้แม่ค้ามีไอเทมใหม่และเด็ดมาให้คุณลูกค้าได้ดูเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามีหนังสติ๊ก6แรงดึงกันเลยค่ะ คุณลูกค้านี่ค่ะ6แรงดึงเลยนะคะ ตัวนี้จะมีปะบ่าให้แบบนี้นะคะ จะเป็นยาง EVA อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะด้านรางนี้ก็จะเป็นรางสไลด์นะคะ สามารถกดเก็บได้แบบนี้นะคะ6แรงดึงนี้ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง 649 บาทส่งฟรีนะคะ คุณลูกค้าเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ แม่ค้าแถมลูกเหล็กไปให้ 30 ลูกนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ยาง 6 แรงดึงแบบนี้เลยจ้าพลาดได้ไงคะคุณลูกค้าขาของดีเพิ่มกำลังแรงให้แบบนี้นะคะ 649 บาทเท่านั้นนะคะ